สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ห้าสิบเจ็ด เนาะ <coughs> วันนี้เราจะมาพูดถึง Amazon Influencer Influencer Program นะคะ คืออะไรแล้วก็สมัครอย่างไร ยังเป็นขั้นตอนการสมัครอยู่เลยนะคะ ยังแบบยังไม่ได้เป็นขั้นตอนการลงคลิปหรือว่าอะไรพวกนี้ คราวนี้บางคนอาจสงสัย Amazon Influencer Program เป็นยังไง มันคือการรีวิวสินค้าในรูปแบบของวิดีโอบนไซต์ Amazon เลย แล้วถามว่าเวลาที่เขา อันนี้ตัวอย่างเป็นช็อปช็อปหนึ่งนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อ Amazon โปรแกรมเนี้ย Amazon Influencer โปรแกรมนี้มันจะคล้ายๆ Affiliate โปรแกรม ก็คือใช้ ใช้โปรไฟล์ที่มี follower มาสมัคร ยกตัวอย่างเช่น เมื่อวานที่ใช้ถามว่าใช้ใช้อันไหนสมัคร อ่า ใช้ช่องนี้สมัครค่ะ ใช้ YouTube Channel สมัคร ซึ่งคนพบว่า เออ มันสมัครได้นะ เหมือนตอนสมัครเนี่ย เขาจะให้ อ่า ให้เข้าลิงก์นี้ เดี๋ยวขอแบกกัน จึง search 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 Google ก็ได้ค่ะ Amazon Influencer Program ลิงก์แรกเลยมันจะอยู่ภายใต้ Affiliate โปรแกรมเดิมของ Amazon แต่ว่าเป็นลักษณะของการรีวิวสินค้า โดยที่ถ้านึกอะไรไม่ออกให้นึกถึง TikTok อะ แต่แต่ TikTok จะเป็นวิดีโอแนวตั้งใช่ไหม อันนี้ที่สังเกตมันจะเป็นวิดีโอแบบ YouTube เลย คือวิดีโอแบบ เอ่อ แนวนอนนะคะ แนวนอนเนี่ย เอ่อ เป็นการรีวิวสินค้า แล้วก็โพสต์บน บน บนไซต์ Amazon เลย พอโพสต์เสร็จ เขาก็จะให้แท็กสินค้าที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอของเรา มันจะคล้ายๆพวก วิดีโอการ unboxing วิดีโอ วิดีโอการรีวิว อะไรแบบนี้ ซึ่งเท่าที่สังเกตคือ วิดีโอพวกนี้เนี่ย จะมีที่เห็นทั้งหน้าตาแล้วก็ไม่เห็นหน้าตา อย่างอันนี้ตัวอย่างคือ เขาจะมีให้เห็นทั้งหน้าตาแล้วก็ไม่เห็นหน้าตา แล้วก็ความยาวอย่างตัวอย่างนี้คือประมาณหนึ่ง หนึ่งนาทีนิดหน่อยนะคะ หนึ่งนาที หรือแต่บางอันก็มีแบบนานหน่อยเหมือนกัน แล้วรู้สึกช่องนี้นี่เขาจะมีโปรไฟล์จะเป็น เออ อันนี้โปรไฟล์เขาเป็น YouTube Channel อันหนึ่งเลยนะ ก็มีผู้ติดตามเยอะพอสมควรนะคะ นี่แต่คือเขาเขาทำมาน่าจะพอสมควรแล้ว รีวิวสินค้ามาก่อนนะคะ แล้วก็มี lead screen ด้วยตัวนี้ เสร็จแล้วถามว่าสมัครยังไง ก็เข้าลิงก์นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ sign up sign up เสร็จเนี่ยมันจะให้ choose existing customer account คือถ้ามี Amazon account อยู่แล้วก็เลือกได้ หรือถ้าแบบไม่มี create new account ก็ได้ เสร็จแล้วก็ใส่ข้อมูลนะคะ ถ้าถ้า create new account ก็ใส่ข้อมูลอย่างสมมติอันนี้เราให้ create ใช่ไหมก็ใส่ name email password อะไรพวกนี้เรา create account อาจจะต้องใส่ข้อมูล แต่ถ้าเรามี account อยู่แล้วเราก็ sign in มันก็จะให้ ให้เข้าไปเพื่อที่จะเลือกว่าคุณมีเอ่อ follower จากแพลตฟอร์มไหนบ้างนะคะ ซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยเขาจะให้เลือกจากทั้งหมดด้วยกัน สี่ แพลตฟอร์มนะตอนสมัคร คือมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็ TikTok เอ่อส่วนตัวใช้ YouTube Channel ค่ะ เป็นช่องภาษาไทยด้วยนะอันนี้ แต่ว่า ชื่อช่องเนี่ยเขาจะเอาไปแค่แค่ตัวภาษาอังกฤษนะคะ ก็ตกลงผ่านเพราะว่าเหมือน qualify ของเขาคือตั้งแต่พันขึ้นไป คราวนี้เรามาดูกันก่อนว่า เราจะเจอไอ้ Amazon Influencer Program นี่เจอได้ที่ไหนบ้าง ก็สมมติสมมติเลยนะคะ นี่ขออนุญาตแบกก่อนอ่า สมมติว่าเรา search ข้อมูลสักอย่างหนึ่ง อย่างอันนี้เป็นอะไรโปเกมอนใช่ไหม อันนี้ไปเห็นตัวอย่างมาเนี่ยอย่างสมมติว่านี่เป็นโปเกมอน เป็นโปเกมอนการ์ดเกมอย่างเงี้ย แล้วเรา สมมติว่าเรามีข้อมูลของตัวนี้ หรือว่าจริงๆเป็นเป็นสินค้าตัวอื่นก็ได้ค่ะ ที่เราใช้ก็ได้ พวกอิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรก็ได้ เสร็จแล้วเราอยากรู้ว่าเอตัวอย่างของพวก อันนี้คือสินค้าชนิดหนึ่งเลยนะ สินค้าที่อยู่บน Amazon เสร็จแล้วเราเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ย มันจะมีเนี่ยวิดีโอ for related product อันนี้แหละที่มาจากตัว Amazon Influencer Program แล้วก็เราก็สามารถที่จะอัปโหลด your video ได้ถ้าถ้าเราเป็น account อันนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วคือมันก็จะมีทั้งหมด โอ้สามสามอันประมาณนี้ซึ่งก็ความยาวก็ประมาณ บางอันก็ยาวบางอันก็ไม่ยาวค่ะ ตั้งแต่หนึ่งนาทีจนถึงสิบนาที แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ ก็คราวนี้เราย้อนมาที่การสมัครใหม่ อันเนี้ยพอเราสมมติว่าเรา sign in อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรา เราจะได้เข้ามาที่ถ้าถ้าคุณมี follower ในแพลตฟอร์มที่บอกค่ะสี่สี่แพลตฟอร์มสี่แพลตฟอร์มก็คือแพลตฟอร์มอันนี้ด่วนแรกอ่าอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างวิดีโอเดิมนะคะ เราเข้ามาดูตรงโปรไฟล์ได้ถ้าเกิดเราอยากจะดูข้อมูลเนี่ยเนี่ยมีสี่แพลตฟอร์มอ่า Facebook Page YouTube Channel Instagram Follower หรือ TikTok Follower ตั้งแต่พันน่าจะพันขึ้นไปนะ จนถึง under แสนจนถึง under แสนก็สามารถที่จะสมัครได้ แล้วก็น่าจะ ภาษาไทยน่าจะได้ค่ะ เพราะช่องช่องช่อง YouTube ที่เอาไปสมัครก็เป็นช่องภาษาไทยนะ เสร็จแล้วพอสมัครเรียบร้อย qualify ผ่านเนี่ย เขาก็จะบอกเลยว่าคุณสามารถที่จะ qualify for for influencer program แล้วมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ หน้า อันนี้คือหน้าที่เป็นหน้าหน้าที่ที่ทำไว้นะคะ ก็คือ อันนี้เป็นหน้าที่ Public View ก็คือคนอื่นจะเห็นว่าเออหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ตัว cover นี่ก็ใช้ใช้ Canva ทำนะ รู้สึกไซส์จะนี่ไซส์เท่านี้ ไซส์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าคูณสองร้อยเจ็ดสิบห้า พิกเซลนะคะ ไซส์มัน แล้วก็ใช้ Canva ทำแล้วก็ export เป็น เจ พี จี ส่วน ส่วนไอ้พวกชื่อร้าน ชื่อร้านใช่ไหม คือเราดูยังไงว่าเป็น influencer program เนี่ยค่ะ earn commission ชื่อร้านแล้วก็พวก bio เราเรียกตรงนี้ว่า bio เนี่ย ก็ใช้ ChatGPT ช่วยเนี่ย คือตอนแรกก็เอามาเออให้ให้ ChatGPT ช่วยว่าเอออันนี้มัน grammar มัน correct ไหม ไม่ correct นะ เขาก็ suggest name มาให้ด้วย เสร็จแล้วก็คือให้เขาเขียน เขียนชื่อร้านเนี่ย เป็นชื่อร้านรวมถึงใส่พวก bio ลงมาให้ด้วย ซึ่งจริงๆ สามารถที่จะเนี่ย write write bio for my store คราวนี้ปกติแล้ว ChatGPT รุ่นใหม่ๆนี้รู้สึกเขาจะมี emotion มาให้ด้วย emoji เนาะเอ่อแต่แบบรู้สึกว่ามันได้แค่ สามร้อยห้าสิบ character ค่ะ ก็เลยยาวแค่นี้ แค่นี้พอ มีไอ้นี้ให้ด้วย มีแฮชแท็กมาให้ด้วย เนี่ย ประมาณนี้เอาตัวนี้มาใช้ จะได้แบบถูก grammar เพราะว่าวิดีโอต้องเป็นรู้สึกต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ เสร็จแล้วเรามาดูตัวอย่างนี้ก่อน เออ จริงๆแล้ว influencer program มันคืออะไร ก็คือมี follower ทางโซเชียลมีเดีย แล้วก็เนี่ย ต้องมี YouTube Instagram TikTok หรือ Facebook Account ที่ qualify แล้วถึงจะสามารถที่จะสมัครได้ โดยที่มันน่าจะต้องเนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณพันถึงล้าน ก็คือ at least พัน อย่างน้อยพัน follower จาก สี่ แพลตฟอร์ม อันไหนก็ได้นะ อันไหนก็ได้เอามาสมัคร เสร็จแล้ว ถามว่าหน้าตามันจะออกเป็นแบบไหน ก็พอเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ว่า เออ คุณ approve นะ ก็จะมีลิงก์ ลิงก์มาว่า active active เสร็จแล้วก็มันก็จะมีให้ learn ได้ว่าเราสามารถที่จะ learn ตรงไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวลิงก์พวกนี้จะเอาไว้ใน description แล้วกันนะคะ อันแรกเลยที่จะให้ดู พวกนี้นี่เป็นทางอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มเติมนะ อย่าง อ๋อ potential ในการ earn ใช่ไหมว่า คือเราต้องมีของมารีวิวนะไม่ใช่แค่แบบ tech อย่างเดียว เพราะฉะนั้นอันไหนที่แพงก็จะเยอะหน่อยอย่างเช่น อันนี้ก็พวก luxury beauty เนี่ยก็จะมีคอมมิชชั่นเยอะหน่อย ถ้าเรามี product อยู่แล้วก็สามารถที่จะเอามา เอามารีวิวได้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ย audio premium drop tech alert อะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะอันนี้ปิดไปก่อน อันนี้ตัวอย่างช่องถ้าใครสนใจเดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ใน bio เป็นตัวอย่างที่เขาทำวิดีโอจริงๆ แล้วก็น่าจะมี live stream ด้วย แต่ไม่แน่ใจ live stream นี่ในเมืองไทยทำได้หรือเปล่าคะอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเพิ่งสมัครผ่านยังไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะเนี่ย แล้วก็ถามว่าเขาเวลาเขารีวิวรีวิวเสร็จยังไงต่อ คือถ้าเราคลิกรีวิวเนี่ย เราจะเห็นเนี่ยเลยว่าเขาจะแท็กสินค้าอยู่ข้างล่างเนี่ยแท็กสินค้าอยู่ข้างล่าง แล้วก็ถ้าถ้ามีคนคลิกเราซื้อเนี่ย ก็คือคนรีวิวก็จะได้คอมมิชชั่น แต่คราวนี้ไม่แน่ใจเรื่องของคอมมิชชั่นว่าอย่างอย่าง Amazon Affiliate เองเนี่ย ถ้าคนซื้อไม่ได้ไม่ได้คือคลิกผ่านลิงก์แล้วก็ไปซื้อสินค้าอื่นเราก็ได้คอมมิชชั่น แต่ไม่แน่ใจของตัวนี้เหมือนกันว่า ถ้าเขาคลิกคลิกลิงก์สินค้าแบบเนี้ย แล้วเขาไปซื้อสินค้าชิ้นอื่นเนี่ย เราจะได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ ต้องลองดูนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ส่งวิดีโอสอบเลย อยากรู้แค่ว่า สมัครเสร็จผ่านแล้ว จะได้ match account tier ผ่านหรือเปล่า อันนี้สงสัย สงสัยอยู่ เดี๋ยวขอรอสักสองวันก่อน เดี๋ยวค่อยมา test อีกทีหนึ่งอ่ะ คราวนี้มาดูอันนี้หน่อย ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ นี่ก็ไม่ได้ใช้ อันนี้ตัวอย่าง ตัวอย่าง ตัวอย่าง อันนี้ช่อง YouTube ที่เป็นตัวอย่างเขาก็จริงๆ stat ใช้ได้เลยนะ อยู่ที่สามแสน สามแสน ก็เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อน Influencer Program เนี่ยคืออะไรเนี่ยเขาจะบอกเลยมีอะไรบ้าง สามารถที่จะเข้ามาดูได้ outside ยู เอส ได้ไหมเนี่ยได้เหมือนกันเนี่ยได้หมดเลย มีหลายประเทศนะคะ แต่ถ้าเราเน้นเน้น ยู เอส ก็ได้นะคะ ได้หมดเลย อันนี้อันแรก เสร็จแล้วคือถามว่า มีพวก education hub ให้ด้วยว่าทำยังไงมั่ง create guide ยังไง create tool report เป็นแบบไหนนะคะ content ควรทำยังไง เนี่ยมีให้หมดมีอะไรอีก how to how to create content คือก่อนทำมาศึกษาตรงนี้ก่อนจะได้แบบไม่หลงทาง ไม่งั้นคือ ข้อมูลอาจจะไม่ไม่ใช่ คือข้อมูลมาจาก original คือมาจาก Amazon นะอย่างนี้คือเขาก็บอกเลยว่า join โปรแกรมเนี่ยจะเป็น Amazon Associate หรือ Amazon Influencer ก็ได้นะมี follower ทางไหนเนี่ยว่ากันอีกทีนึงอย่างนี้ตัวไหนอีกแล้วก็เออ สามารถ change ยู อาร์ แอล ได้ แล้วก็ policy มันก็จะมี policy นะคะ ซึ่งอาจจะต้อง follow policy พอสมควร เพราะว่ามันคล้ายๆ Amazon Affiliate เดิมอะแต่ว่าอันนี้มันเป็นวิดีโอที่โพสต์อยู่บนไซต์เลยนะคะ แล้วคนเห็นเขาก็จะเห็นแบบนี้ เราก็สามารถที่จะ create content ได้เป็นแบบไหน เออ live stream ได้ เป็นวิดีโอ and photo เป็นวิดีโอ and photo idea list เออ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาลองอีกทีหนึ่งว่ามันยังไงได้บ้าง แต่มาแนะนำวิธีการสมัครค่ะ ว่าใช้ใช้ช่อง YouTube ได้ โดยที่เป็น YouTube Channel ตั้งแต่พัน follower ขึ้นไป มีมีได้สี่อัน Facebook Page YouTube Channel Instagram หรือ TikTok ตั้งแต่พัน follower ขึ้นไปที่เป็นภาษาไทยได้ อันนี้ที่ test นี่คือจากช่องช่องนี้เลยนะ คือเป็นภาษาไทยได้แล้วก็สมัครผ่าน เพิ่งสมัครผ่านเมื่อวานเองค่ะ เดี๋ยวพวกคอนเทนต์เนี้ยเดี๋ยวค่อยมาทดลองอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะรอดูสองวันว่าจะได้ mesh mesh by Amazon tier พันไหม เพราะว่าอันนี้เป็นอีเมลเดียวกันแต่ว่าเป็น tier ร้อยอยู่ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ